สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องตะวันพันธุรัตน์ครับ
ดร อเนกพันธุรักษ์ แล้วก็นักร้อง ตะวันพันธุรักษ์ มีเมียเด็กต้องมันตรวจเช็คร่างกาย ไม่ต้องนึกอายเป็นลูกผู้ชายเฮ้อต้องกล้า อย่าไปตะแบงในเมื่อเรียวแรงโรยรา ร่างกายไม่ไหวก็ต้องอาศัยโดบยา มีคู่นอนอ่อนกว่าต้องหายา บำรุง มีเมียเด็กขาวๆเล็กๆบางบาง ต้องคอยระวังเพราะชายต่างวังใจมุ่ง ได้เมียคราวร้านส่วนตัวผมนั้นคราวลุง ต้องคอยห่วงใยเหมือนพวกป่าไม้ห่วงสุ่งไม่คอยชำเลืองเดี๋ยวเรื่องยุ่งเพราะหนุ่มต่างมุ่งไม้ป้อง ผมได้เมียเด็กตามสเปคต้องการ แต่น่า รำคาญเพราะมีพวกมาร คอยจ้อง หนุ่มๆอิจฉามันจ้องจะมาลิมลอ อย่ามัวแต่เมานั่งกินเหล้ายาดองถ้าเพลอเลอไม่สอดส่องเดี๋ยวพวกแมวมองคว้า ไป มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คใครโทรมา อย่าเอาหูไปนาและอย่าเอาตา ไปไร ได้เมียยังสาวโบราณกล่าวอย่าไว้ใจ ควายไม่ลองคอโบราณบอกจะเสียใจ ถ้าถูกขโมยลักไป จะเอาควายไหน ไถ นา
อาจารย์ไพฑูรย์ขันทองนะครับ
ครับ
ผู้ที่แต่งเพลงมีเพลงมีเมียเด็กให้กับพรศักดิ์ส่องแสงร้อง และพรศักดิ์ส่องแสงก็ตายไปแล้ว
ผมได้เมียเด็กตามสเปคต้องการ แต่น่า รำคาญเพราะมีพวกมาร คอยจ้ อง หนุ่มๆอิจฉามันจ้องจะมาลิ้มลอง อย่ามัวแต่เมานั่งกินเหล้าอย่าดองถ้าเพลอเลอไม่สอดส่องเดี๋ยวพวกแมวมองคว้าไป มีเมียเด็กต้องมันตรวจเช็คใครโทรมา อย่าเอาหูไปนาและอย่าเอาตา ไปไร ได้เมียยังสาวโบราณกล่าวอย่าไว้ใจ ควายไม่ลองข้อโบราณบอกจะเสียใจ ถ้าถูกขโมยลักไป จะเอาควายในไทย นา ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณในเสียงปรบมือนะครับครูบาอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แต่งเพลงดังอมตะเลยทีเดียวนะครับ
ครับแล้วก็บอกพี่น้องสื่อมวลชนทั้งหลาย
ครับ
ถ่ายเอาไว้นะครับเผื่อภายภาคหน้าเราจะไม่ได้ถ่ายแกนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง แกอยู่อีกร้อยปีอ่ะคนนี้ <laughs> อายุยืนสุขภาพดี นะครับคิว
ไม่เรายิ่งแช่งแกยิ่งอายุยืน
คิวต่อไปนะครับเป็นนุจรีศรีราชา
ครับขอบคุณเจดีได้นำข้าวหลาม
ครับผม
นะครับไปขโมยจากวัดเทพสอธรรมวนารามมานะ
โอ้โห
วัด
ไม่
วัดพระอาจารย์เทียนชัยเราฮะขอบคุณแม่หญิงรวยกลาดครับ
ครับที่ที่กำลังเดินมา
นะครับขอบคุณ อ่านี่ผู้ใจบุญอีกหนึ่งท่าน
ใช่ครับผมขอบคุณมาก
แล้วขอบคุณอ่าใครเอ่ย มองไม่เห็นหน้าฮะ อ่ะเศรษฐีผู้ใจบุญกันแล้วกัน
ครับกำลังมาครับ
นะ ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณทุกท่านนะครับที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นำอาหารหวานข้าวแล้วก็ผลไม้รากไม้มาให้ในงานวันนี้นะครับขอบคุณมาก
ขอต้อนรับนี่ อ่าเขาเรียกว่า นักอ่าเขาเรียกงานช่วยต้องมีเขา
อ้าวทุกงาน
คุณบ่มละโว
เบิ้มระโบมาแล้ว
นายก